วารสารการเงินธนาคารร่วมกับอาจารย์ประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เขาก็จะจัดอันดับเศรษฐีหุ้นไทยเป็นประจำทุกปีนะคะ ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยหลังจากที่โควิด-19 ทำพิษนะคะ ก็ทำให้กลุ่มของบรรดาเศรษฐีหุ้นไทยเนี่ยรวยลดลงค่ะ เราไปดู 10 อันดับที่นำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชม อันดับแรกกันก่อนค่ะ อันดับแรกซึ่งเป็นคนที่ครองแชมป์เศรษฐีหุ้นไทยอันดับหนึ่งก็คือคุณสารัชถ์ รัตนาวดีค่ะ แห่ง Gulf Energy นั่นเองนะคะ ถือครองหุ้นมูลค่ารวม 115,290 ล้านบาท ถือว่าคุณสารัชถ์เนี่ยเป็นแชมป์เศรษฐีหุ้นไทยติดต่อกันเป็นปีที่ 2 จากการจัดอันดับทางการเงินของวารสารการเงินธนาคารนะคะ คุณสารัชถ์ รัตนาวดีค่ะ กรรมการรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะคะ ก็ครองแชมป์เศรษฐีหุ้นในปีนี้ค่ะ ติดต่อกันนะคะ ซึ่งการเป็นเศรษฐีหุ้นครั้งนี้เนี่ยถือมาจากการถือครองหุ้นเพียง 1 บริษัทเท่านั้นก็คือในส่วนของ Gulf Energy เนี่ยแหละค่ะ สัดส่วนอยู่ที่ 35.44% เท่ากับปีที่ผ่านมานะคะ คุณสารัชถ์เป็นผู้ถือหุ้นอันดับ 1 ของ Gulf Energy ค่ะ การจัดอันดับในครั้งนี้คุณสารัชถ์มีหุ้นมูลค่าสูงรวมถึงกว่าแสนล้านบาทนะคะ แต่ว่าความรวยเนี่ยลดลงค่ะคุณผู้ชม รวยลดลง 5,670 ล้านบาท หรือว่ารวยลดลงถึง 4.69% นะคะ ไม่อยากจะใช้คำว่าจนลดลง เพราะว่าใช้คำว่ารวยลดลงน่าจะเหมาะสมกว่านะคะ ไปดูในปีที่ผ่านมาค่ะ คุณสารัชถ์เนี่ยถือหุ้นเป็นเศรษฐีหุ้นหน้าใหม่ที่ครองแชมป์เศรษฐีหุ้นสูงสุดอันดับหนึ่งค่ะ ถือครองมูลค่ารวม 120,960 ล้านบาท รวยเพิ่มขึ้นนะคะ 63,315 ล้านบาท หรือว่ารวยเพิ่มขึ้น 109% จากปี 61 นะคะ อันนี้คือย้อนกลับไปดูปีที่แล้วนะคะ ในปี 62 นะคะการรวยลดลงของคุณสารัชถ์เนี่ยปีนี้เป็นผลกระทบมาจากโควิด-19 ที่ฉุดให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงอย่างหนัก โดยราคาหุ้นกลัฟนะคะตกมาอยู่ที่ 30 บาท 50 สตางค์นะคะ ก็ลดลงไป 4.69% Gulf Energy ค่ะดำเนินธุรกิจบริหารโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ และโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนต่างๆ เช่นโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ โรงไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งให้บริการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าแก่ลูกค้าทั้งภาครัฐอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และภาคเอกชนนะคะ ทั้งในและนอกประเทศรวม 29 โครงการ อันดับ 2 กันบ้างนะคะ อันดับ 2 ก็คือ นายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถนะคะ เจ้าของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพนนทเวชแล้วก็สายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ถือครองหุ้นมูลค่ารวม 50,079 ล้านบาท ก็รวยลดลงนะคะ 16,000 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ที่ 24.25% นายแพทย์ประเสริฐนะคะ ก็ถือครองหุ้นทั้งการบินกรุงเทพนะคะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์กรุงเทพดุสิตเวชการนะคะ โรงพยาบาลในเครือของ BDMS ค่ะ กองทุนรวมสิทธิ์ในการเช่าอสังหาริมทรัพย์ สนามบินสมุยนะคะ ปีนี้เนี่ยหมอเสริฐก็ถือครองทั้งหมดนะคะ หุ้นต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะจากโควิด-19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ก็คือสายการบินบางกอกแอร์เวย์ที่ต้องหยุดชะงักไปจากมาตรการการล็อกดาวน์ค่ะ แล้วก็หุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลที่หันหัวลงจากผลประกอบการที่ลดลงเพราะว่าคนไข้ต่างชาติเนี่ยหายไปเยอะเลยนะคะ อันดับ 3 ค่ะ คือคุณนิติโอสถานุเคราะห์นะคะ ทายาทจากโอสถสภาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะคะ ถือครองหุ้นทั้งหมด 12 บริษัท มูลค่ารวมอยู่ที่ 48,181 ล้านบาทค่ะ ถึงแม้ว่าปีนี้นะคะ คุณนิติจะขยายพอร์ตการลงทุนจากเดิม 10 บริษัทเป็น 12 บริษัท แต่ว่าก็มีอัตราการรวยหุ้นลดลงถึง 431 ล้านบาท หรือว่า 0.89% นะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือกราฟิกที่ทาง workpoint today เนี่ยทำสรุปมานะคะว่า 10 อันดับเศรษฐีหุ้นไทยในปีนี้นะคะ มีใครที่ติดอันดับมาก คุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดตามกันได้นะคะ ในเพจของ workpoint today ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ